อันนี้นะครับเป็นอาการของหมาคอฟฟี่ที่เหนื่อยหอบมากครับ หลังจากที่ ขับมอไซค์พาไปวิ่งมาเมื่อกี้ครับ <laughs> ไม่ลุกไปไหนเลยครับ เดินดุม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 มากินน้ำอย่างเดียวกินแล้วก็ฮ่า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  เกิดอาการวันนี้ครับ วันนี้วิ่ง ได้ สองรอบครึ่งอาคารพละนะครับ วิ่งได้สองรอบครึ่งของอาคารพละ ซึ่งตัวผมเองนั้นไม่ได้วิ่งนะครับ ตัวผมเองนั้นขี่มอไซค์ครับ <laughs> เพราะผมวิ่งผมคงวิ่งไม่ทันมันอ่ะ มันวิ่งเร็วเกิน แล้วมันก็ถึกเกิน <laughs> นี่ครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ทุกวันจะวิ่งได้วันละรอบครึ่ง รอบครึ่ง วันนี้ปาไปสองรอบครึ่งครับ สุดๆครับ สงสัยวันนี้คึกครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอาลุกละ ลุกละ ลุกละไปไหน ไปไหนเนี่ย ดูตาดิ แล้วว่ากลับไปกินน้ำเหมือนเดิม <laughs> บ๊ายบาย